ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ประวัติดาวศุกร์วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับดาวศุกร์ ดาวศุกร์หรือวีนัสอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 2 เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ไม่มีดวงจันทร์บริวารดาวศุกร์มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับโลกจนได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์ฝาแฝดกับโลกของเรา โครงสร้างภายในของดาวศุกร์ประกอบด้วยแกนกลางที่เป็นเหล็กมีรัศมีประมาณ 3,000 กิโลเมตรห่อหุ้มด้วยชั้นแมนเทิลที่มีความหนาประมาณ 3,000 กิโลเมตรและเปลือกแข็งที่ประกอบด้วยหินซิลิเกต ยานอวกาศลำแรกที่เดินทางไปดาวศุกร์คือมาริเนอร์ 2 ในปีพุทธศักราช 2505 หลังจากนั้นก็มีอีกหลายลำจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2532 ยานอวกาศแมกเจลแลนได้ใช้เรดาร์ในการสำรวจผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นของดาวศุกร์เพื่อทำแผนที่พื้นผิวของดาว ทำให้ทราบระดับสูงของพื้นผิวดาวศุกร์และพบว่าพื้นผิวดาวศุกร์ปกคลุมไปด้วยภูเขาไฟใหญ่และที่ราบที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟหลายแห่งนอกจากนี้ยังพบว่าพื้นผิวดาวศุกร์ไม่มีหลุมอุกกาบาตขนาดเล็กเนื่องจากอุกกาบาตจะถูกเผาไหม้ไปจนหมดในระหว่างที่ตกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น บรรยากาศของดาวศุกร์นั้นมีความหนาแน่นมากความกดอากาศบนพื้นผิวดาวศุกร์สูงกว่าความกดอากาศบนพื้นผิวโลก 90 เท่าหรือมีค่าเท่ากับความดันที่ใต้ทะเลลึก 1 กิโลเมตรบรรยากาศของดาวศุกร์ประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่ และมีชั้นเมฆอยู่หลายชั้นที่ประกอบไปด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์กรดกำมะถันซึ่งมีความหนาหลายกิโลเมตรทำให้เราไม่สามารถมองเห็นพื้นผิวดาวศุกร์ชั้นบรรยากาศที่หนาทึบทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจก กักเก็บความร้อนไว้ทำให้อุณหภูมิพื้นผิวสูงถึง 470 องศาเซลเซียส จะเห็นได้ว่าพื้นผิวดาวศุกร์ร้อนกว่าพื้นผิวดาวพุธมากทั้งๆที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าดาวพุธถึง 2 เท่าก็ตาม คำอธิบายภาพ 1. ภาพถ่ายอินฟราเรดของดาวศุกร์โดยยานไอโอเนีย 10 เมื่อปีพุทธศักราช 2522 2. ภาพจากเรดาร์ทำให้เห็นระดับสูงของพื้นผิวที่แตกต่างกัน 3. หลุมที่เกิดจากอุกกาบาตพุ่งชน 4. ภูเขาไฟหมอก มอนส์ 5. ซ้ายมือเป็นภาพเมฆชั้นบนในช่วงรังสี UV ขวามือเป็นภาพเมฆชั้นล่างในช่วงรังสีอินฟราเรด 6. ดาวศุกร์เคลื่อนที่ผ่านหน้าดวงอาทิตย์